โพสต์ขายยังไงให้ขายดีนะคะ วันนี้นะคะสำหรับใครนะที่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยโพสต์ขายของไปเท่าไหร่ก็ไม่มีคนสนใจ ไม่มีคนซื้อสักทีนะคะ วันนี้นะคะจะมี 4 ข้อง่ายๆนะมาฝากค่ะว่าให้คุณกลับไปเช็คดูค่ะว่าเหตุผลเหล่านี้หรือเปล่าที่ทำให้โพสต์ของคุณนะคะมันขายไม่ได้ค่ะ ข้อแรกเลยก็คือว่าคนเขาไม่เห็นโพสต์ของคุณค่ะ บางทีเนาะเราอาจจะรู้สึกหรือคิดไปเองค่ะว่าเฮ้ยเวลาฉันโพสต์ไปเนี่ยคนจะต้องมาดูมันต้องมาเห็นโพสต์ของฉันหรือว่าบางทีค่ะเพจเราอาจจะแบบมีผู้ติดตามเยอะมากๆเลยแล้วเราก็หวังว่าโพสต์ไปแล้วเนี่ยผู้ติดตามเราทั้งหมดนั้นน่ะจะต้องเห็นโพสต์ของเราแต่หยุดก่อนเลยนะคะจะบอกเลยว่ามันไม่ใช่เลยค่ะจากประสบการณ์จอยเลยนะเพจ Joy Beauty in Mind นะคะมีผู้ติดตามอยู่ 20,000 กว่าคนค่ะแต่เวลาที่จอยโพสต์อะไรไปแต่ละครั้งค่ะ มันจะมีแบบเข้าถึงคนน่ะค่ะแค่ประมาณหลักร้อยเท่านั้นเองค่ะเหตุผลง่ายๆนะคือว่า Facebook เขามี Algorithm นะคะที่จำกัดค่ะเหมือนกับว่าเขาจะดูแค่พฤติกรรมของคนด้วยค่ะว่าเขาชอบดูโพสต์ประมาณไหนถ้าหากว่าคนที่เขากดติดตามคุณค่ะแต่เขาไม่ได้ชอบดูคอนเทนต์แบบที่คุณทำนะคะมันก็มีโอกาสมากๆที่เขาจะไม่เห็นโพสต์ของคุณค่ะและอีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่า Algorithm ของ Facebook เนี่ยจะทำให้ผู้ติดตามเรานะคะเห็นแค่ประมาณ 5%เท่านั้นเองเนาะซึ่งเรื่องนี้จะบอกบ่อยมากๆนะเพราะฉะนั้นนะคะอย่าไปหวังพึ่งผู้ติดตามค่ะสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือทำคอนเทนต์ที่ดีๆค่ะที่คนเขารู้สึกว่าเห็นแล้วอยากจะแชร์ออกไปค่ะเพราะว่าการได้รับ engagement จากการแชร์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่โอเคมากเนาะถ้าหากว่าคอนเทนต์เรามันดีมีการคอมเมนต์มีการไลก์มีการแชร์นะคะเราก็จะสามารถเพิ่มคนเห็นโพสต์ของเราและนำไปสู่การที่จะเพิ่มผู้ติดตามที่เขาจะชอบคอนเทนต์ที่เราทำจริงๆด้วยค่ะและอีกสิ่งหนึ่งเลยอะค่ะก็คือว่าเราจะต้องยิง ad ช่วยค่ะเราอย่าคิดว่ายิง ad ไม่สำคัญนะคะการยิง ad ค่ะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะเพราะว่ามันจะช่วยให้เราสามารถกระจายโพสต์ของเราออกไปให้คนเห็นได้มากขึ้นค่ะ ทีนี้ต่อไปข้อที่2ค่ะข้อที่2เนี่ยก็คือว่า โพสต์ของคุณเนี่ยมันไม่สะดุดตาค่ะมันไม่สะดุดตาไม่สะดุดใจไม่อะไรเลยเห็นแล้วก็แบบผ่านไปเลยอย่างเช่นเรานะคะบางทีเราชอบขายของแบบเน้นสรรพคุณของสินค้าของเราเพราะเราอยากจะบอกสิ่งที่เราอยากจะพูดใช่ไหมอยากจะบอกว่าเฮ้ยของของเรานี่มันดียังไงค่ะซึ่งคนเขานะคะไม่ได้สนใจสิ่งนั้นค่ะสิ่งที่คนอยากจะรู้มากที่สุดก็คืออะไรที่มันจะแก้ปัญหาให้เขาได้อะไรที่มันจะทำให้เกิดผลลัพธ์กับเขาค่ะให้เราเน้นไปที่ผลลัพธ์เนาะเน้นไปที่ประโยชน์เน้นไปที่สิ่งที่คนจะได้รับค่ะและนอกจากว่าเราจะต้องมีพาดหัวที่มันดึงดูดที่มันสะดุดแล้วค่ะสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ารูปภาพค่ะรูปภาพก็จะต้องสวยงามด้วยอย่างเช่นเราขายเสื้อผ้าเฮ้ยแต่รูปเรานี่มันดูแบบ โอ้โฮเสื้อผ้าแบบว่าดูไม่น่าใส่เลยเฮ้ยของเก่าหรือเปล่ามือสองหรือเปล่าหรือว่าขายครีมแต่แบบว่าหน้าแม่ค้านี่แบบเป็นสิวหรือว่ามันไม่เนียนมันไม่เด้งอะไรอย่างงี้นะก็ไม่ได้นะคะรูปภาพนี่คือสำคัญมากๆนะที่จะทำให้คนค่ะเขาหยุดมือหยุดนิ้วอยู่ที่โพสต์ของคุณค่ะอะทีนี้ต่อไปค่ะข้อที่3ค่ะทีนี้อะไรกระชากใจหมดแล้วแต่ว่าเขาแบบรู้สึกว่าเขาไม่ได้อยากซื้อกับคุณค่ะ ข้อนี้นะคะก็คือเมื่อกี้เหมือนคล้ายๆที่จอยพูดไปแล้วแหละว่า บางครั้งค่ะลูกค้าอะถ้าเกิดเขารู้ว่าเขาอยากจะได้อะไรใช่ไหมเขาก็จะตรงไปที่สิ่งนั้นเลยอย่างเช่นเขาคิดว่าเขาอยากจะได้ครีมอะไรอย่างงี้เขาก็เข้า Shopee ไปเลยค่ะจบค่ะถ้าเขารู้ว่าเขาอยากจะได้บางสิ่งบางอย่างเขาก็จะไปที่ร้านเพื่อจะไปซื้อสิ่งนั้นเลยแต่สิ่งที่เราควรจะต้องทำนะคะก็คือเราจะต้องสร้างความอยากให้เกิดขึ้นค่ะสร้างความต้องการของเขาขึ้นมานะด้วยการที่เราพูดถึงปัญหาพูดถึงผลลัพธ์ที่เขาจะได้รับนะคะเพื่อให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาอาจจะเลื่อนนิ้วมาเจอแล้วเขาก็จะแบบอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเออเนาะเออใช่ๆๆฉันก็แบบมีปัญหาแบบนี้เหมือนกันเนาะทั้งๆที่ตอนแรกนะเขาอาจจะไม่ได้มีปัญหานั้นจริงๆก็ได้แต่เราอะค่ะจะต้องสร้างปัญหานั้นให้เกิดขึ้นกับเขาค่ะทีนี้ต่อมาค่ะข้อสุดท้ายข้อที่4ที่จอยจะพูดนะคะก็คือว่า เพจของเราค่ะมันไม่ได้มีความน่าเชื่อถือมากพอหรือเปล่าเขาอาจจะมีความไม่รู้สึกเชื่อมั่นหรือว่าเชื่อถือในตัวคุณนะคะ วิธีการนะคะก็คืออย่างแรกเลยที่เราจะทำได้ก็คืออาจจะต้องแบบมีเรื่องของรีวิวค่ะรีวิวนะเพราะว่าคนเรานะคะมักที่จะเชื่อคนอื่นมากกว่าเนาะและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคนเราค่ะจะรู้สึกว่าไม่อยากจะเป็นคนแรกค่ะการเป็นคนแรกเหมือนกับเราจะต้องเป็นคนที่แบบว่าอะไรอะเป็นหนูทดลองหรือเปล่าอะไรแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นค่ะให้เราทำรีวิวค่ะแล้วก็ทำให้เพจของเรานะคะมันดูน่าเชื่อถือมากขึ้นด้วยการที่เราอะค่ะทำคอนเทนต์ที่ดีๆออกมาเยอะๆนะเห็นไหมจะพูดถึงเรื่องคอนเทนต์บ่อยมากเลยเพราะว่าคอนเทนต์ที่ดีอะค่ะมันเป็นอะไรที่ส่งเสริมเรานะคะส่งเสริมทำให้คนค่ะเขาเชื่อถือเราทำให้เขารู้สึกว่าเออเราเนี่ยแหละคือผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆเนาะเวลาที่เราออกมาพูดในเรื่องไหนบ่อยๆหรือว่าให้ความรู้กับเขามากๆค่ะเขาก็จะรู้สึกได้ค่ะว่าเราเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญค่ะอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบบางทีเพจเราเปิดมาแล้วแบบว่า <tsk> เฮ้ยมีคนติดตามอยู่แบบ100-200อะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็แบบลดความน่าเชื่อถือไปได้นะเพราะฉะนั้นค่ะสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือนั่นแหละสร้างความน่าเชื่อถือทำให้คนมีคนกดไลก์มากขึ้นก็ย้อนกลับไปอีกอะค่ะที่คอนเทนต์ที่ดีเนาะแล้วก็อาจจะต้องยิง Ad ช่วยด้วยนะคะโอเคและทั้งหมดนี้นะคะก็คือ4ข้อเหตุผลนะที่จะให้ทุกคนนะคะลองไปเช็กดูค่ะว่าเราเป็นแบบนี้หรือเปล่านะถึงทำให้โพสต์ขายของเราเนี่ยมันขายไม่ได้ค่ะทวนให้อีกรอบหนึ่งนะคะ1ก็คือว่าคนไม่เห็นโพสต์ของคุณค่ะ และ2ก็คือค่ะเห็นแล้วค่ะแต่ว่ามันไม่ดึงดูดเขาเลยค่ะทั้งรูปทั้งข้อความทั้งพาดหัวไม่ดึงดูดเลยค่ะต่อมาข้อที่3นะคะ คือแบบก็ดึงดูดเรานะ แต่ยังไม่อยากซื้ออะคือแบบรู้สึกยังไม่จำเป็นน่ะต้องใช้ด้วยเหรอต้องซื้อด้วยเหรอเนาะเพราะฉะนั้นค่ะสร้างความต้องการให้เขาขึ้นมาค่ะ และสุดท้ายค่ะข้อ4ค่ะก็คือว่าเพจของคุณเนี่ยมันยังไม่น่าเชื่อถือค่ะ แก้ได้โดยไปปรับค่ะ ไปปรับคอนเทนต์ทำให้เพจของเรามันดูดีดูน่าเชื่อถือนะคะ มีรีวิวเนาะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะก็ฝากเอาไว้เท่านี้ค่ะ ถ้าเกิดใครเห็นว่าเป็นประโยชน์นะคะอย่าลืมกด like กด share แบ่งปันออกไปให้เพื่อนๆของคุณด้วยนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากจะพูดคุยเป็นกำลังใจกับจอย หรือว่าอยากจะบอกให้จอยทำเรื่องไหนนะ ก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กับจอย Social Media Expert ค่ะ สอนสร้างสื่อโซเชียล by ครูจอยค่ะ บ๊ายบายค่ะ